จะซื้อมือถือเครื่องใหม่ทำไมต้องมาที่ True Shop d t a c Shop อะ
ก็เขามีดีลโหด โปรดซื้อนี่ไงครับ จะเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญา ก็ซื้อได้ไม่บังคับ ซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจราคาสุดคุ้มพิเศษครับ ราคาดีสุดคุ้มสุดบอกเลยเห็นปุ๊บต้องซื้อปั๊บ yeah ดีลโหดโปรดซื้อดีลโหดโปรดซื้อ ที่ True Shop ดีแทคช็อป ลูกค้าเก่ามีโปรครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งลดเพิ่มลดสูงสุด 1,000 ครับ yeah ดูแลหน้าจอให้ฟรีสูงสุด 1 ปีชิวๆครับ จะช็อปมือถือราคาเด้เดี๋ยวก็สุดโทษโปรก็เด้ต้องช็อป True Shop ดีแทคช็อปดิวแบบโทษต้องมาที่นี่เท่านั้นครับ
ดีลโหดโปรดซื้อ ลูกค้า True d t a c ซื้อเครื่องเปล่า ต้องซื้อที่ True Shop d t a c Shop Check it out!